สวัสดีครับ เรายังอยู่ที่เมืองคีลองนะครับ แคว้นลาดัก อินเดียนะครับ เราออกเดินทางกันตั้งแต่ตี 5ครับวันนี้ เพราะระยะทางไกลมากครับ เกือบ 300 กิโลเมตร เป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือเมืองซูมาตัง เราจะพักที่ซูมาตังนะครับ ก็จะเป็นคืนสุดท้ายก่อนที่จะถึงเมืองเลครับ เราก็เดินทางตามเส้นทางที่ขึ้นเขาคดเคี้ยว แต่ทิวทัศน์ของภูเขาหิมะก็งดงามไม่น้อยเลยครับ แม้ว่าแถวนี้นานๆจะเห็นต้นไม้สักต้นก็ตามนะครับ แต่โดยทั่วไปสภาพของภูเขาหินและภูเขาหิมะก็งดงามแปลกตามากนะครับ ในระหว่างทางก็จะมีจุดตรวจของตำรวจนะครับ รถมาถึงก็ต้องจอดทุกคันนะครับ คนขับก็จะลงไปแจ้งแก่ตำรวจว่าได้พานักท่องเที่ยวมาจำนวนกี่คนนะครับ จะไปที่ไหนนะครับ พร้อมกับเอารายชื่อและก็เลขที่พาสปอร์ตให้ตำรวจดูด้วยนะครับ บางแห่งตำรวจก็ไม่ยอมนะครับ ก็จะให้นักท่องเที่ยวลงไปตรวจ เข้าแถวให้เขาตรวจด้วยนะครับ เขาเข้มงวดครับ เพราะว่าเราเข้าสู่เขตลาดักแล้ว เป็นชายแดนที่ใกล้กับปากีสถานนะครับ ที่มีเรื่องราวระหองระแหงกับอินเดียอยู่เสมอนะครับ เกี่ยวกับการแย่งดินแดนนะครับ ในแคว้นลาดักก็ตึงเต็มไปด้วยค่ายทหารนะครับ เต็มไปหมดครับ มีแต่ทหาร เราก็เดินทางไปอย่างช้าๆนะครับ เพราะว่าเขากำหนดความเร็วสำหรับรถที่มีนักท่องเที่ยวนะครับ ขับได้ไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ประกอบกับถนนที่คับแคบนะครับ คดโค้งขึ้นเขา เราก็เริ่มหูอื้อกันแล้วครับ เพราะว่าเส้นทางนี้อยู่ที่ความสูง 3,500 เมตรถึง 5,000 เมตรนะครับ เหนือระดับน้ำทะเล เป็นเส้นทางในช่วงที่มีความสูงมากที่สุดนะครับ ก่อนจะถึงเมืองเลครับ แต่สูงยังไม่เท่าที่เมืองเลนะครับ เราก็เริ่มหูอื้อนะครับ ทิวทัศน์ก็งดงามนะครับ บางแห่งเราก็เจอกับสัตว์ป่านะครับ ก็มากินอาหารใกล้ๆหนทางนะครับ เราก็มาถึงร้านอาหารนะครับ ที่เป็นแบบกระโจมนะครับ ตั้งโต๊ะกันในกระโจมกันเลยนะครับ เพราะข้างนอกหนาวมากครับ และมีลมแรงด้วย แต่มีข้อเสียนะครับ เพราะว่าในกระโจมอากาศไม่ค่อยจะบริสุทธิ์นะครับ เหม็นกลิ่นแก๊สหุงต้มนะครับ แต่ข้อดีก็คืออบอุ่นนะครับ เราก็ได้แวะรับประทานอาหาร จากนั้นก็เดินทางต่อนะครับ เราก็เข้าเขตทะเลทรายนะครับ ก็จะมีทะเลสาบเล็กๆนะครับ ที่ชื่อว่าทัสซุก้านะครับ เป็นทะเลสาบน้ำเค็มที่มีคราบเกลือขาวโพลนริมทะเลสาบนะครับ และใกล้ๆกันนั้นเราก็ได้เจอฝูงม้าป่าฝูงใหญ่นะครับ คนขับรถก็ใจดีนะครับ ขับตามเพื่อให้เราได้ถ่ายรูปนะครับ แต่สุดท้ายเราก็หลงทางครับ เพราะทะเลทรายนั้นกว้างใหญ่นะครับ ก็ที่ไหนก็เป็นทรายสุดลูกหูลูกตาเหมือนกันหมดนะครับ กว่าจะหาทางเจอก็เป็นชั่วโมงเลยครับ คืนนี้เราถึงที่พักก็ค่ำแล้วนะครับ เราจะพักที่นี่1คืนครับ ที่น้ำพุร้อนนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ